สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว ตอนนี้เรายังอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ วันนี้มีโปรแกรมทัวร์ที่สำคัญครับ แต่ก่อนอื่นพวกเราทานอาหารกันก่อน ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ใส่หมดเลยครับ อันนี้ข้าวเปล่าเอาที่ไหนครับ ทานกับข้าว อ๋อโอเค
อาคารที่พวกเราไปทานข้าวนะครับ ก็คืออาคารพับพึงนะครับ เป็นอาหารเช้า ผักและผลไม้ของสวนนงนุชเนี่ยเขาปลูกเองครับ สดและกรอบมาก พวกเราทานกันอิ่มเรียบร้อย ก็เริ่มทัวร์ที่สำคัญครับ ทางคุณเอ๋ผู้จัดการของสวนนงนุชมาพาเราไปเองเลย จะเป็นสวนที่นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้เข้าชมนะครับ วันนี้เรามาพบคุณโต้งครับกำพลตันสัจจา
ทำสวนนะ
พูดผ่านอดีตผู้ประกาศข่าว และดำรงตำแหน่งตอนนี้เป็นผอ.ออนไลน์ของ Spring News นะครับ คุณชุมนามวิเชียรศรี เกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ และแนวทางของสวนนงนุชกับสวนแห่งอนาคต
ท่านก็เห็นว่าเรามีมากที่สุดในโลกเลยครับ ก็แลกเปลี่ยนกัน แล้วนี่สวนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกามอนกอมรีก็จะมาที่นี่จะมาเอาไอ้ตัวอย่างไอ้ใบพง ไปเช็ค DNA อะไรกัน พวกนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันในฐานะสวนพุทธศาสตร์ด้วยกันนะ ก็เราถึงเข้าถึงมองเราว่าเป็นส่วนที่สำคัญอันหนึ่งในโลก
เมื่อวานเหมือนมีบอกมีต้นหนึ่งมีอยู่ต้นเดียวที่เพิ่งมาอยู่ต้นนางเลยนะเนี่ย
ต้น ไทรปาปัวกินี
ไซยักษ์
ต้นไทรยักษ์ปาปัวกินี
ใช่
ไซปาปัว
อ๋อ มีเมืองไทยมีไม่กี่ต้นเนี่ยแต่ว่าแพงมากๆเอาขายก็หาไม้แปลกๆมาลงกัน ไอ้เนี่ยดูมะขาม
นี่ผม ผมต้อง
ขามเลื้อย
มะขามเลื้อยลงเลย
มะขาม
มะขามเลื้อย
แต่ทำไมมันเลื้อย
เราไปเสียบยอดมะขามธรรมดาที่ยังไม่ได้ตัดทิ้ง มันก็เลื้อยลงมา
สวยอะสวย
นี่คุณต้องคิดเองเลยเหรอ มันเป็นพันธุ์ของหรือว่าเราเสียบคิดเองให้มัน
เสียบที่ต้นเลยเนี่ย
อ๋อ
เก็บไว้ใช้ในงาน
สวยแปลกดีค่ะที่เรามองไปเป็นมะขามทำไมมัน
ออกไปหนาๆสวยๆเนี่ยก็เริ่มผสมพันธุ์กันอะไรกัน
ต้องชอบแบบ คิดเองอ่ะใช่ไหมเอามาลองทำ
ใช่
นี่คุณยายคะ
นี่ก็
ทำเองตลอด
ทำเอง
ได้เทคนิคแล้วเองเลยเหรอคะลองได้หมดทุกอย่างต้องลองเอง
นี่กำลังมาคุยกันเรื่องตัดไอ้ต้นไม้รั้วสิงคโปร์ ที่มันทั้งแดดทั้งร่มเนี่ยมันเขียวหมดเหมือนกันเลย ก็ขยายพันธุ์กันเยอะเลย เอาไปใช้
เมื่อวานนั่งรถยังนึกอยู่เลยว่ารอบที่แล้วคุณโต้งพาไปสิงคโปร์ไปการ์เด้น ไปดูสวนลอยน้ำสวนน้ำเขาที่มันแบบอยู่ในร่มใช่ป่ะคะยังคิดว่าสวนมันมีแบบมีแนวโน้มจะทำแบบเย็นๆอย่างนี้บ้างไหม
สวนน้ำมาเลย
ที่มันเป็นสวนในโดมเลย
เป็นในโดม
เออ
มัน ค่าก่อสร้างเราสู้ไม่ไหวแล้ว ไอ้โดมมันนั้นเนี่ยใช้เงินประมาณกว่าพันล้านเหรียญก็20,000 กว่าล้าน ไอ้ Gardens by the Bay สองโดมเนี่ยสวนนั้นน่ะก็ประมาณพันล้านเหรียญ20,000 กว่าล้าน
สูงเกินไป
ของผมสร้างอันนี้ให้รัฐบาลฟรี รัฐบาลยังไม่โฆษณาเลย
อันนั้นรัฐบาลช่วยโฆษณา
Garden in the Sky เนี่ยใหม่ที่สุดในโลก แล้วคนฝรั่งที่เขามาดูเขาบอกของ you ก็สู้สิงคโปร์ได้นะ ยังบอกผมต้นทุนสู้เขาไม่ได้หรอก
ไม่มีคนดัง
แต่ว่าเป็นวิธีคือตอนนี้สวนเนี่ยมันต้องพลิกแพลงแล้วล่ะ ก็พยายามคือที่เนี่ยมันเป็นหน้าต่างเป็นตัวอย่าง แต่จุดมุ่งหมายของเราทั้งหมดเนี่ย ต้องการอบรมเด็ก เด็กคือเด็กเนี่ยเล็กๆนะถ้าเกิดเราสอนอะไรเขาตอนนั้นเนี่ย เขารับหมด อย่างเช่นกินอาหารเหมือนกันสมมติที่บ้านกินอาหารไทย พอโตขึ้นอาหารไทยคืออาหารที่เขากินอร่อย
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าตอนเด็กๆเอาใจเขา
เด็กแบบ
ไปกินพวกฟาสต์ฟู้ดหรือปล่อยให้ไปกินเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรต่ออะไรพอหลังกินอาหารอื่นไม่เป็นนอกจากอาหารอย่างนั้น
อืม
มันก็จะกลายเป็นต่างชาติไป
ความใคร ความเคยชินนะคะ
อย่างเช่น KFC Burger King
นะ
Starbucks อะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆชอบเหลือเกิน
เราต้องอบรมเขาดังนั้น ทุกประเทศเนี่ยต้องมี3อย่างต้องมีสวนพุทธศาสตร์ต้องมีสวนสัตว์และต้องมีพิพิธภัณฑ์
อืม
ทางผมเลยค่อยๆเติมทั้ง3อย่างเข้าไปเลย
ชอบมากเลยอ่ะ
และขอให้เด็กเนี่ยเข้ามา
โขนนั่นอ่ะ
แต่ที่ไปซื้อห้องโขนเมื่อวานแต่โอ้ยสวยมากเลย
ที่เด็กพาพ่อแม่มาเที่ยว
คนละมุมกันเลย
ผมถาม
พี่เอ๋ถ่ายแล้ว
เข้ามา
น้ำลายมันจะหกแล้ว
เออทำงั้นแหละทำงั้นแหละ
โอ้โหนักแสดง
นักแสดงนักแสดง
พ่อนี่แม่ครับพ่อ
เนี่ยรถหน้าไล่ลงไปถ่ายหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้องไกด์ก็ได้พาเราไปจุดที่สวยที่สุดครับของสวนนงนุช จะเป็นมุมสูงเห็นวิวกว้างครับสบายตามาก พวกน้องๆก็ระเบิดภาพกันยกใหญ่เลยครับ
ถอดแมสนะลูก ถอดแมส
จากนั้นครับคุณเอกก็พาเราไปคุยกับนักพัฒนาสายพันธุ์ เกี่ยวกับการปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ และไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ของเรานะครับ
เราต้องเช็ดเช็ดเช็ดออกให้หมดแล้วก็มาผสมโอกาสติด
เอ๊ะมันจะต้องมีน้ำหล่อ
ใช่ครับอาจจะต่ำกว่า 50%
อ๋อเพราะว่ามันจะดูดน้ำขึ้นมาเรื่อย
แยกหน่อ
แยกคือ ที่ดีสุดก็คือ
ๆไม่เดี๋ยวผมต้องทำใหม่ โอเคไอเดียอย่างนี้ใช้ได้แหละ
แต่ถ้าเราผสมอย่างเงี้ยเราจะได้
ไม่ก็
ส่วนใหญ่คนที่เขาเลี้ยงกันนะครับเขาจะเลี้ยงเป็นตู้ใช่ไหม คือพอ บอนที่สวนอ่ะคือต้นเขาใหญ่มาก อย่างนั้นอะถ้าเลี้ยงเป็นตู้อ่ะ ตู้มันใส่ไม่พออยู่แล้ว เพราะตู้สูงแค่ประมาณเมตรนิดๆเอง เราก็เป็นโรงเรือนอย่างนี้ดีกว่า
หัวเขาจะเหมือนหัวเผือกครับเหมือนมัน
มันเป็นราคา
ทางน้องกายแจ้งว่าวันนี้จะมีโชว์ช้างขบวนพาเหรด ก่อนจะถึงเวลาเราก็เดินชมอาคารเก็บรถแปลกๆครับที่คุณโต้งสะสมไว้มีจำนวนหลายคันนะครับ คงหลายล้านอยู่ถ้ารวมๆกันทั้งหมด จากนั้นครับเราก็ส่งน้ำพระ9วัดที่บริเวณสวนลอยฟ้านะครับเขาจะมีองค์พระเนี่ยประดิษฐานไว้ ถึง9วัดให้เราได้ส่งน้ำทำบุญ ได้ภายในวันเดียวเลยนะครับ ถึงตอนที่น้องช้างออกโชว์แล้วนะครับพวกเราไปชมกันครับ
ลูกอายุ 5 ปีค่ะ แล้วก็พังทับทิมอายุ 20 ปีนะคะ แล้วก็น้องเสนียดทองอายุ 5 ปีค่ะ ตอนนี้ไปถึงตรงกลางแล้วนะคะคุณลูกก็จะเข้าไปนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยค่ะ นะคะแต่งตัวด้วยชุดสวยเลยนะคะผูกโบนะคะผูกโบสีเหลืองนะคะ ด้วยดอกไม้สีชมพูค่ะ นะคุณแม่ก็หมอบลงก่อนนะคะ เพื่อรอให้คุณลูกนะคะ ที่จะมอบพวงมาลัยค่ะ ตอนนี้คุณลูกมาเรียบร้อยแล้วนะคะปรบมือต้อนรับก่อนนะคะสำหรับคุณแม่คุณลูกนะคะ ทั้งสี่เชือกค่ะ ให้พรคุณลูกนะคะ บอกว่าให้ลูกนะคะตั้งใจนะคะ ฝึกซ้อมฝึกฝนการแสดงนะคะ จะได้เก่งๆเหมือนคุณแม่ค่ะ นะคะแล้วก็อย่าดื้ออย่าซนนะคะ แล้วตอนนี้รับ ขันดอกไม้นะคะจากควานแล้วนะคะ เพื่ ที่จะรดน้ำดำหัวคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อขอ
จากนั้นพวกเราก็ออกจากสวนนงนุช เพื่อไปที่บ้านพักสัตหีบนะฮะ แต่ก่อนอื่นต้องซื้ออาหารสดเข้าไปที่พักก่อนครับ ก็เลยเลือกที่ตลาดทะเลสดนะครับ บางสะเล
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวว่าจะเอากี่ตัว
เอาตัวเดียวก็ได้
ตัวเลยสองตัว
เอาสองตัว
ต่อ1 โลนะครับ9ถุง
เดี๋ยวถามโลอะไร
350 บาทครับ เท่ากันเลยพี่แต่ว่ามันแค่ลูกค้าเขาเลือกกระจายมาเลยกลายเป็นแยกเป็นสองกระบะพี่
หลังจากเสร็จนะครับ ขับมาไม่ไกลครับ พวกเราก็ถึงที่พักแล้ว พอถึงที่พักพวกเราก็ทำกิจกรรมครับภายในครอบครัว รดน้ำดำหัวพ่อแม่ครับ รับคำอวยพร จากนั้นพวกเราก็ร่วมกินอาหารด้วยกันนะครับ พักผ่อนกันตามอัธยาศัย พอรุ่งเช้าก็เป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับนะครับ ผมก็ขอแยกตัวครับ เราก็ไปทำบุญกันครับที่วัดหลวงปู่อีนะฮะ จริงๆแล้วยังมีอีก2จุดที่เราตั้งใจจะไปนะครับ คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ กับเรือหลวงจักรีนฤเบศร แล้วก็มาถึงศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะต้องเข้าไปเนี่ยต้องตรวจอุณหภูมิก่อนครับ จุดแรกที่เราเข้าชมก็คือ ศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูท้องทะเลไทยนะฮะ ภายในห้องนะครับก็จะมีพวกปลาการ์ตูนนะครับ และมีปลาอีกหลายสายพันธุ์นะครับ ว่ายโชว์กันอยู่นะฮะ ที่ศูนย์พันธุ์อนุรักษ์เต่าทะเล เป็นแหล่งอนุบาลและดำเนินการปล่อยเต่าคืนสู่ธรรมชาติ ที่อยู่ในการดูแลของหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่ง จากนั้นครับเราก็จะมาบ่ออนุบาลนะครับ ก็จะมีเต่าตะหนุนะครับ ตั้งแต่1เดือน 5 เดือนนะครับ 10 เดือน มีอยู่หลายบ่อนะครับ เต่าเล็กๆนะครับ ก็ดูเขามีความสุขนะครับว่ายในบ่อกัน มีการแย่งอาหารกัน ดูแล้วก็น่ารักดีครับ
เต่า พวกนี้มันจะอยู่ในน้ำมากกว่า ช่วงที่เขาขึ้นมาบนบกแค่สองช่วงในชีวิตก็คือเริ่มเกิดกับตอนที่มาฟักไข่ แค่นั้นเองครับที่เหลือเขาจะใช้ชีวิตในน้ำ
ขอบคุณครับ ถึงจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะไปนะครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศร เมื่อวันที่เราไปถึงเนี่ยนะครับทางแม่ค้าได้บอกว่าเรือเนี่ยเพิ่งเข้ามาได้เดือนเดียวเอง ตอนนี้ไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นชมเรือ ก็ด้วยเพราะโรคโควิดเนี่ยแหละครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือธงและเป็นเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกนะครับลำเดียวของราชนาวีไทย ประจำการในส่วนกำลังของกองทัพเรือ เป็นเรือที่ต่อขึ้นจากประเทศสเปนนะครับ โดยนำแบบมาจากเรือปรินซีเปเดอุสเตเลียสของกองทัพสเปน ขึ้นระวางประจำการเมื่อวันที่ 20 มีนา พ.ศ. 2540 ได้ใช้งานปฏิบัติภารกิจด้านยุทธศาสตร์ และช่วยเหลือภัยพิบัติ ตลอดน่านน้ำไทย ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ก็จบภารกิจนะครับสองที่ที่เราตั้งใจจะมา เราก็เริ่มเดินทางกลับกรุงเทพกันครับ ยังไงเพื่อนๆ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวัยรุ่นหนีเที่ยว ถึงเราจะเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเล็ก ยังไงเพื่อนๆช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ